เห็นไหมฮะ ซูมไปที่ฮอด้วยครับนี่ ค่อนข้างจะเสถียรมากโอเคสวัสดีครับผมเอกสายใหม่นะครับวันนี้มารีวิวส่งงานนะครับเซ็ต combo สำหรับมือใหม่นะครับแนะนำตัวนี้เลยชื่อรุ่น เอ็กซ์ สามหกศูนย์ จากค่าย เอ แอล แซด rc นะครับตัวนี้นะครับข้อดีคืออะไรเป็นฮอประกอบนะครับมาตรฐานด้วยประกอบด้วยช่างที่ชำนาญงานแล้วก็ อะไหล่มีบริการทุกชิ้นราคาไม่แพงครับฮอค่อนข้างทนแล้วก็สามารถต่อยอดไปในการฝึกบิน สาม ดี ได้ผมก็เลยตัดสินใจจัดชุดตัวนี้เป็นชุดสำหรับมือใหม่ก็คือถ้าใครแบบไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงให้แนะนำเริ่มต้นตัวนี้เลยครับ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ติด GPS ครับชุดนี้เซ็ตอยู่ที่ สองหมื่น บาทถ้วนนะครับก็จะได้เป็นตัวลำติด GPS พร้อมชุดไฟแล้วก็มีวิทยุ FlySky ไอ หก เอ็กซ์ แล้วก็มีเครื่องชาร์จ iMac วี หก เอ ซี ตัว แปดสิบ วัตต์ ชุดหนึ่งแบบนี้เลยครับ สองหมื่น บาทถ้วนก็ตีลังกาได้นะครับด้วยระบบ GPS ใครๆก็บินได้เดี๋ยวผมไปทดสอบการบินให้ดูว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับเอาครับเดี๋ยวจะพามาเริ่มบินไปพร้อมกับผมเลยว่ามันง่ายๆจริงๆขึ้นด้วยระบบ GPS นะครับไฟสีเขียวทาง stick ครับนับหนึ่ง สอง สามปล่อยกด run นะครับ stick ดูตรงกลาง รอรอบสูงสุดวิทยุผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับรอดูนะครับดูที่ฮอดูที่ฮอกับวิทยุ พอเราฟังเสียงรอบมาสุดแล้วใช่ไหมครับให้เราเลื่อน stick ขึ้นจากครึ่งเนี่ยหนึ่งขีด หนึ่งขีดอ่ะรอรอบแป๊บหนึ่งสุดละหนึ่งขีดปุ๊บ มันก็จะค่อยๆลอยแบบนี้เลยนะฮะพอเราได้ระดับที่ต้องการเราล็อกปุ๊บเห็นไหมฮะ นิ่งเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวให้ดูวิทยุหมุนตัวสวิตช์เดียวเลย เห็นไหมครับ ปุ๊บ อ่าสั่ง เดินหน้า เห็นไหมฮะนี่ ถอยหลัง ให้ stick แรงๆได้เดี๋ยวดูนะฮะ เห็นไหมฮะ ซูมไปที่ฮอด้วยครับนี่ ค่อนข้างจะเสถียรมากโอเคเพราะฉะนั้นใครๆก็บินได้แน่นอนครับหมุนตัวอีกทีครับ
ประมาณนี้
นี่ครับ นี่เลยโอเคเดี๋ยวทดสอบฟังก์ชันแรกนะครับที่มันทำได้ ผมขอไปตีลังกาก่อนเลยแล้วกันเพราะว่ามันใช้แบตเตอรี่ค่อนข้างสูง โอเคเราขึ้นไปประมาณสิบห้าเมตร ไม่ครับเมื่อกี้มันคลิปมันตัดโอเคครับเริ่มขึ้นไปที่สิบห้าเมตรนะครับ
โอเค
ความสูงต้องได้นะครับถ้าไม่ได้มันตีไม่ได้เพราะว่ามันล็อกไว้ทีเราล็อกสับสวิตช์ปุ๊บ มันก็จะตีลังกาโอเคแบบนี้เลยผมตั้งไว้ในโหมด easy mode ก็คือเราสามารถทิศทางอ่ะพอมันตีลังกาแล้วมันยังเป็นทิศของเหมือน normal ปกติ ก็คือทำให้ทุกคนไม่หลงทิศนั่นเองนี่ฮะลงมาถึงตรงนี้ ผมจะหลงเองนะเนี่ย โอเค นะ อ่ะเนี่ย วิทยุอยู่นี่ เห็นไหมฮะหมุนหาง นะครับ ใครๆก็บินได้ ใครๆก็ตีลังกาได้โอเค ถอยหลัง เห็นวิทยุนะครับนี่เดินหน้า นะครับ โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวเราออกเวลาจะออกนะครับเราต้องขึ้นไปที่สิบห้าเมตรเท่าเดิม เหมือนเดิมนะครับ เราก็กดสวิตช์ ปึ๊บ มันก็จะออกมาเป็น normal แบบนี้โอเคครับเดี๋ยวเราเอาลดระดับลงมาต่อไปนะครับเป็นฟังก์ชัน บินอัตโนมัติเป็นวงกลมเลขศูนย์นะครับ ผมสับสวิตช์ ครับมันก็จะไปเลยเป็นวงกลมเลขศูนย์แบบนี้วิทยุอยู่ตรงนี้นะครับไม่ต้องทำอะไรระหว่างนี้เราสามารถปรับระดับได้นะครับขึ้นลงได้อ่าเดี๋ยวมันจะชนต้นไม้ผมหยุดก่อน เอาใหม่ขอมาทางเหลี่ยมนี้แล้วกัน เหลี่ยมนี้นะ โอเคไหม วงกลมเลขศูนย์ครับ ไป วิทยุเราไม่ต้องทำอะไรครับตอนนี้ มันก็จะบินเป็นหัววงกลมเลขศูนย์แบบนี้ นี่นะฮะ ถ้าวงจะเข้าหาตัวสั่งหยุดหยุดได้เลยครับ ปึ๊บนี่ฮะต่อไปบินอัตโนมัติเป็นวงกลม เป็นเลขแปดนะครับสับสองอันนี้ปั๊บ ไปเลยเลขแปด นี่ครับ ค่อนข้างจะเสถียรมาก เสถียรมากเลยทีเดียว ถ้าไม่มีลมยิ่งนิ่งมากครับเพราะว่า เราเซตรอบไว้ต่ำนะครับไม่น่ากลัวเหมาะสำหรับมือใหม่ตัวนี้นะครับเราจะต่อยอดไปบิน สาม ดี ได้ ในอนาคตเผื่อคนอยากฝึก แล้วก็เปลี่ยนไจโรเป็นไจโร manual นะครับแล้วก็ บิน สาม ดี ได้เหมือนที่ผมเคยทำรีวิวเลยสั่งหยุดหยุดเลยครับโอเคฟังก์ชันสุดท้ายครับ Return Home ครับบินกลับบ้านเอง ปึ๊บเราไปไกลๆ ดึงล่างลงสุดปั๊บมันก็จะเทคตัวขึ้น ประมาณสิบห้าเมตรเท่าเดิมเหมือนตอนตีลังกาแล้ว ก็จะหันหัวกลับมาด้วยครับหันหัวกลับมาลงมาจอดในจุดที่เราขึ้นนะครับแต่ว่ามันอาจจะมี error บ้างนิดน้อยเล็กน้อยนะครับเมตรสองเมตรไม่เป็นไรครับแต่เราสามารถ มันจะมี error เมตรสองเมตรนิดหน่อยนะครับเราก็จะสามารถ ปรับซ้ายขวาได้ครับ คือหรือว่าเราจะยกเลิกกลับมาลงเองก็ได้นะครับ กลับไปที่ GPS หรือว่าจะปล่อยให้มันลงลงเองให้เราลงจอดเลยก็ได้อันนี้เดี๋ยวผมจะให้มันลงจอดเลยแล้วกันหมาเยอะ ขอไล่หมาก่อน อันนี้เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ไปไปไป ไปไปแต่ว่าพื้นที่ลงจอดนะครับต้องขอเรียบๆนิดนึง เราสามารถปรับแต่งได้นะครับเนี่ยปรับแต่งได้ อ่าแล้วผมก็วางวิดีโอตรงนี้เลยแล้วกันอ่ะ อยู่ใกล้ๆเลย เห็นไหมฮะมันดับเองโอเคครับประมาณนี้ครับใครสนใจก็เซตนี้นะครับ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ Combo นะครับผมจัดเองพร้อมเล่นจริงๆเลยมีวิทยุแบตเตอรี่แล้วเครื่องชาร์จชุดหนึ่ง สองหมื่น บาทครับเหมาะสำหรับ มือใหม่ที่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงใช้ตัวนี้เลยครับ ต่อยอดไปถึง สาม ดี ได้โอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ